กาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจองแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันฝนตกอีกแล้วนี่เดี๋ยวแม่ให้ดูว่าฝนตกนะ นี่เห็นไหม นี่ฝนตกฝนตกป๊อแปะ
มีลูกเสือมาตรงนั้น
นี่น้องนิกกี้เอาลูกเป็ดมาเล่นน้ำฝนนะนี่ โอ้โหเอาลูกเป็ดมาลอยน้ำ
อ่ะวันนี้นะได้เลย
โอ้น้ำวันนี้ฝนตกน้อยน้ำไหลน้อย น้ำไหลน้อย ให้มันลอยตรงนี้ไงลูกเนี่ย
อ่ะ
โอ้ให้ลูกเป็ดเล่นน้ำเพราะว่าลูกเป็ดชอบอยู่ในน้ำ เออ <laughs> เอาเพื่อนมันออกมาด้วยดิเอาเพื่อนมันออกมาด้วย
เอา
นี่ ก็ให้มันวางนิกกี้ก็วางไว้อยู่ในน้ำไง เออวางไว้หลายๆตัวให้มันอยู่ในน้ำอ่ะ
เนี่ยมาลงน้ำไปเลย
เออ
ให้ลงน้ำไปเลยเนี่ย
อืม
ให้ลงน้ำไปเลยเนี่ย
อืม
ให้ลงน้ำ
จ้าให้มันเล่นน้ำไง <laughs> โอ้ฝนตกลูกเป็ดมาเล่นน้ำฝนเอาดำดำเลยระวังมันไหลออกไปข้างนอกนะลูก
มาเร็ว
โอ้ไหนจับตั้งขึ้นสิ จับลูกเป็ดตั้งขึ้นหน่อย จับลูกเป็ดตั้งขึ้นหน่อยครับเออ
ตรงนี้สิ
เออ โอ้มันเรียงกันเหรอ ลูกเป็ดมันต่อแถวเล่นน้ำกันเหรอ
ตัวนี้ตัวนี้
<laughs> อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูน้องนิกกี้เอาลูกเป็ดต่อแถวนี่ลูกเป็ดกับกาบ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจองแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา ต่อได้ไหมครับต่อได้ไหม อย่าไปกดหัวมันทำไมอ่ะ อย่าไปกดหัวมันทำไมล่ะคะ <laughs>
อุ้ย
ลูกเป็ดมีกี่ตัว ลูกเป็ดมีกี่ตัวนับสิ นับให้แม่ฟังหน่อยสิมีกี่ตัว
เจ๊เจ็บปากกาเจ็บ
โอ้ย ลูกเป็ดเล่นน้ำเสร็จแล้วนะเก็บลูกเป็ดขึ้นรถก่อนนะ ฝนมันหยุดตกแล้วนะน้องๆ ฝนตกเบาละ
อะไร
ไปเข้าบ้านโอ้โห โอ้ไถลูกเป็ดไปอย่างนั้นเลยเหรอให้ลูกเป็ดขึ้นรถดำไปอย่างนั้นเลยเหรอ บ๊ายบายเพื่อนๆแล้ว บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องนิกกี้ด้วยนะสวัสดีครับ
NickyNan Channel ดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ที่บ้านน้องนิกกี้ฝนตกนะฝนตกหนักเลยเนี่ยเดี๋ยวแม่จะพาไปดูว่าฝนตกหนักแค่ไหนนะ ไปดูไหมพาเพื่อนไปดูไหม
จะมาเอา
นี่ ป้าเดี๋ยวแม่จะพาไปดูเปิดประตูก่อนนี่ นี่น้องๆฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักมากแล้วก็ฟ้าร้องด้วยนะ นี่ดูสิ โอ้โห ฝนตกหนักมากเลยนะน้องๆเห็นไหม น้ำไหลลงมาตัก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 เลย ฝนตกหนักมาก นี่น้องนิกกี้มีอะไรไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย
เรือ
ไหนเรือนี่เพื่อนๆดูเรือน้องนิกกี้ นี่เดี๋ยวน้องนิกกี้จะเอาเรือไปปล่อยในน้ำ อ่ะ
เป็นเด็กนะคะ
ใส่รองเท้าก่อนนะน้องนิกกี้ใส่รองเท้าก่อนนะเอาเรือไปลอยน้ำสิ เรือไปลอยน้ำสิ <laughs> นี่ อ๋อลอยตรงนี้เหรอ ลอยตรงนี้เหรอลอยตรงนี้มันไม่ลอยน้ำมาเดี๋ยวแม่ไปลอยให้ตรงนู้นเอาเรือไปลอยน้ำดูซิว่าเรือจะจมเปล่า เรือจะจมไหม เอาเรือไปลอยน้ำ มา เรือไปลอยน้ำเฮ้ยนี่นี่นี่ นี่น้องนิกกี้ดู โอ้ เรือลอยไปแล้วโอ้ยดีนะเกือบลงท่อแล้วเรือเกือบลงท่อแล้วเดี๋ยวเรามาลอยตรงนี้ดีกว่า นี่ลอยตั้งแต่ตรงนี้เลย ไป เจ้าเรือ เรือจะลอยมาไหมลอยมาไหมเอามันเข้าไปข้างใน เอาลอยออกมาลอยออกมา มาเลยมาเลย เอาเรือไม่มาโอ้มันมีน้ำตรงนี้ออกมาด้วยนะน้องๆนี่ ไป เรือลอยมาเลย เรือลอยมาแล้วเรือลอยมาแล้วลอยมาแล้ว จุ่ม <laughs> เรือของเราลอยมาตรงนี้แล้ว เรือของน้องนิกกี้เปียกแล้ว <laughs>
พี่ปะป
อ่ะไปปล่อยตรงน้ำตก ให้เรือลอยไป ลอยไหมไม่ลอยนี่ต้องเอาไปปล่อยตรงนี้นะ
ให้พี่ปะปะ
นี่ <laughs>
อะไร
ให้มันไหลลงไปตรงนู้นไงเนี่ย
ไม่ให้พี่เลย
<laughs> โอ้ยมันเปียกน้ำหมดแล้วเรือมันเปียกน้ำหมดแล้ว นี่เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ไปลอยสวยๆดีกว่า เอาดอกไม้ไปลอยสวยๆ <laughs> ดูน้องนิกกี้เอาดอกไม้ไปลอยนี่แม่จะเอาไปลอยน้ำนี่เราได้ดอกไม้มาแล้วนะน้องๆนี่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 มาลอยตรงนี้
ปะให้พี่ปะ
นี่น้องนิกกี้รอรับน้องนิกกี้ไปรอรับตรงนู้น น้องนิกกี้ไปรอรับดอกไม้ตรงนู้นเร็วนี่มันลอยไปแล้วลอยไปแล้วไปรอรับตรงนู้นไปรอรับตรงนู้น กี้มารอรับตรงนี้มารอรับตรงนี้เร็วเร็วเร็ว รอรับตรงนี้เร็วเร็ว มันลอยมาแล้วมันลอยมาแล้ว โอ้ยลอยมาอันเดียวนะอันนู้นไม่ลอยมานะนี่ อันนี้ลอยมาอ๋ออันนู้นลอยมาแล้วลอยมาแล้ว มันค่อยๆลอยมา โอ้น้องนิกกี้เล่นน้ำฝนเลยนะวันนี้อ่ะไปไป ไปเลย <laughs> โอ้ลอยมาแล้วลอยมาแล้วอ๋อมันลอยมาแล้ว <laughs> ลอยมาแล้ว โอ้ยน้ำฝนเปียกฝนหมดแล้วเข้าบ้านไป เข้าบ้านไปเร็ว <laughs> ค่อยๆเดินนะเดี๋ยวลื่น โอ้นี่น้องนิกกี้เล่นน้ำฝนเลย เล่นน้ำฝนเลย
อันนี้ปล่อย
เอาลอยอีกเหรอลอยอีกเหรอพอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง
นี่ปล่อยตรงนี้
กางร่มเราจะกางร่มออกไปนะน้องๆนิกกี้จะได้ไม่เปียก ชิบโอ้โหดูร่มเราสิ <laughs> อ่ะน้องนิกกี้ถือร่ม ถือร่มไป
ที่จะมาปล่อย
อ่ะอ่ะ อ่ะเอาไปปล่อย อ่ะปล่อยตรงไหน ปล่อยตรงไหนเอาปล่อยตรงนี้โอ้นี่ตรงนี้มันมีน้ำไหลออกมาด้วยนิกกี้ดูดิ เนี่ย นี่ดูน้ำไหลออกมาดิ โอ้มีตัวอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่าเนี่ยมีตัวอะไรออกมาเปล่า อ๋อน้องนิกกี้เอาดอกไม้มาปล่อยตรงนี้นะเพื่อน <laughs>
มาแล้ว
ไปแล้ว
Let's go.
Let's go. โอ้มันมากองกันอยู่ตรงนี้นะ มากองกันอยู่ตรงนี้นี่เอง
มาแล้ว Let's go.
Let's go ไปเข้าบ้านเถอะปะเข้าบ้านเถอะปะ
หาเก็บ
อ่ะที่กี้ถือร่ม ไอ้กี้ถือร่มเลยเดี๋ยวเปียกเปียกเร็ว ไอ้กี้ถือร่มไป เออไอ้กี้ถือร่ม <laughs> ร่มแล้วก็พังๆนะน้องๆเอาขึ้นบ้านดิ ขึ้นบ้านดิ เออค่อยๆเดินนะ ค่อยเดินนะ โอ้เรามีปลานี่ไงเรามีปลาเดี๋ยวเราเอาปลาไปปล่อยกี้เรามีปลามาว่ายน้ำนี่ฝนตกเราเจอปลามาดูเร็ว นี่ไง นี่ฝนตกเราเจอปลาแล้วน้องๆ ปลามาเล่นน้ำฝนนะเนี่ยโอ้ย โอ้ยนี่น้องนิกกี้ก็เจอปลาตัวนี้ปลาสีเขียว ปลาเก็บปลาเร็วเก็บปลาเร็วเก็บปลาไปกินเร็ว ปลาเก็บปลาไปกิน โอ้เก็บปลาไปกินกันเถอะเราเจอปลา อ้าว เอาไปเก็บปลาไม่เก็บปลาเก็บปลาไปทำอาหารกินกันดีกว่าเฮ้ยเราได้ปลาทั้ง3ตัวเลยเอาปลาไปกินกันดีกว่าเนาะ เอาเป็ดมาลองน้ำนี่เอาเป็ดมาลองน้ำใส่ปลา นี่ เอาเป็ดมาลองน้ำใส่ไว้ให้ปลามันอยู่ เออเป็ดมาลองน้ำใส่ปลาไว้ ปลามันจะได้ไม่ตายนะให้ปลามันอยู่ในน้ำเอาเป็ดมาลองน้ำน้ำมันลงมาจากข้างบนนี่นะน้องๆนี่ โอ้น้ำมันไหลลงมา ไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมานี่นะ นี่ไหลมาใส่เป็ดเราเลยโอ้เป็ดเราน้ำเต็มแล้วนะดูดิ นี่ เป็ดเราน้ำเต็มแล้ว นี่เราเอาปลามาใส่ให้ปลาว่ายน้ำอยู่ในนี้นี่ ให้ปลาว่ายน้ำอยู่ในนี้เลยนี่โอ้โห ปลาอยู่ในน้ำเป็ดเลย อ่ะแล้วไม่เอาตัวนั้นมาใส่เหรอเอาตัวนั้นมาใส่เปล่า
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอให้มันว่ายอยู่ข้างนอกเหรอ นี่
ไป
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยตรงไหน เอาไปปล่อยตรงไหน
นู่น
เอาไปปล่อยตรงนั้นให้มันลอยมาเหรอ มันลอยมันไม่ลอยมาแล้วเพราะว่าน้ำฝนมัน ค่อยแล้วมันตกค่อยมันตกเบาแล้ว นี่เอามาปล่อยตรงนี้ดินี่ให้มันลอยมาตรงนี้นี่ ไป นี่ไงมันลอยมาแล้ว
มันเลย
อ้าวน้ำมันหมดแล้วไงมันก็เลยไม่ค่อยลอย น้ำมันหมดแล้ว น้ำมันหมดแล้วนิกกี้มันเลยไม่ค่อยลอย ว้ายน้ำมันหมดแล้วอ่ะ ไปเข้าบ้านเถอะปะเปียกฝนแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำ นะ อาบน้ำ ไปเก็บไป ให้ปลามันอยู่ในนี้แหละให้ปลามันอยู่ในเข้าบ้านไป บ้านเราบ้านเราไอ้หุ่มร้อง <laughs> โอ้ไอ้หุ่มร้องเสียงดังมากเลยเข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านดีกว่า อ๋อถอดรองเท้าออกถอดรองเท้าออก
มาดามาเด็ก
อ๋ออ๋อ อ๋อ ถอดรองเท้าออก น้องๆเล่นน้ำฝนเสร็จแล้วอย่าลืมไปอาบน้ำเช็ดหัวด้วยนะเพราะว่าจะทำให้ไม่สบายได้นะ เอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวน้องนิกกี้ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีครับ
NickyNan Channel
เนี่ยโอ้ลูกเป็ดอาบน้ำ เย็น สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันวันฝนตกอีกแล้วนะครับนี่ วันนี้ฝนตกเยอะเลย เห็นไหม ฝนตกเยอะเลย เดี๋ยวเราจะเอาน้องเป็ดน้อยไปลอยน้ำ น้องเป็ดน้อยขึ้นรถบรรทุกก็ยังน้องเป็ดน้อยอยู่ไหน น้องเป็ดน้อยอยู่ตรงนู้นไปเอาน้องเป็ดน้อยขึ้นรถบรรทุกก่อนปะ เดี๋ยวให้น้องนิกกี้เอาน้องเป็ดน้อยขึ้นรถบรรทุกก่อน โอเค มาน้องๆเดี๋ยวเราจะเอาเป็ดไปลอยน้ำข้างล่าง นิกกี้มารอรับเป็ดนะ คุณแม่ พารถไปก่อน พารถลงไปพารถลงไป นี่โอ้รถบรรทุกพังแล้ว นี่ลอยเป็ดมาหาแม่ <laughs> ไปลอยมาดิไปหยิบลอยมาไปหยิบมันลอยมาหาแม่แม่จะรับอยู่ตรงนี้ นี่เราจะลอยเป็ดน้อยมานะ นี่ไงเดี๋ยวเราจะลอย เดี๋ยวแม่จะลอยน้องเป็ดน้อยไปนี่อ่ะ ลอยไปเลย อ่ะลอยไป ลอยไปอ่ะนิกกี้ช่วยนิกกี้เอาลอยมาให้หมดเลย <laughs> เห็นไง เห็นไหมเห็นไหมมันลอยไปแล้ว ลอยไปแล้ว เอาไปเอามาลอยอีกเอามาลอยอีกแล้ว อุ้ยน้องเป็ดน้อยไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า น้องเป็ดน้อยไปเล่นสไลเดอร์เนี่ยตรงเนี้ยนิกกี้ โอ้ตรงนี้น้ำไหลแรง โอ้สไลเดอร์ตรงนี้น้ำไหลแรง นี่ ว้าว ว้าวว้าว เอาน้องเป็ดน้อยสไลเดอร์ไหลแรงมากเลย อ้าวมันติดเหรอ ติดเหรอ เอาไป เลย นี่ <laughs> นี่น้องเป็ดน้อยมาเล่นน้ำตกตรงนี้ดีกว่านี่ น้ำตกตรงนี้ไหลแรงมาก น้ำตกตรงนี้ไหลแรงมากน้องๆ ลงมาไหมลงมาไหม ลงมาไหมลงมาไหม อ่ะถือ โอ้น้องเป็ดน้อยมาเล่นน้ำตกอะนิกกี้ เป็ดน้อยมาเล่นน้ำตก ดูตัวนั้นมันไหลไปติดท่อแล้วนิกกี้ดูดิ ดูดิ <laughs> ไม่เอาเป็ดน้อยขึ้นรถบรรทุกดีกว่าปะ เอาเป็ดน้อยขึ้นรถบรรทุกปะ
งานได้
ขับรถบรรทุกมาเก็บขับรถบรรทุกมาเก็บเป็ดน้อย ขับรถบรรทุกมาขับรถบรรทุกมา นิกกี้นิกกี้ขับรถบรรทุกมาขับรถบรรทุกมา มาเอาเป็ดน้อยขึ้น
ไม่นะ
เอาเป็ดขึ้น เอาเป็ดตัวนั้นขึ้นด้วยเป็ดตัวนั้นขึ้นด้วย ไปเอาขับมาขับมาเก็บเป็ด ขับมาเก็บเป็ด เอาเก็บเป็ด ขับมาขับมาโอ้เป็ดมันไหลมานี่หมดแล้ว เก็บเป็ดเก็บเป็ด <laughs> อ้าวขึ้นรถบรรทุกเลยเป็ด แล้วเป็ดขึ้นรถบรรทุกแล้ว แล้วเป็ดขึ้นรถบรรทุกแล้ว ไปเอาเข็นขึ้นบ้านเลยเข็นรถบรรทุกขึ้นบ้าน ไปขับรถขึ้นบ้านแล้ว เอาขึ้นบ้าน โอ้รถมันจะมาเหรอมันไม่มารถมันจม รถมันจมมันไม่มาหรอกรถมันจม นี่ต้องให้มันสไลด์น้ำตกเมื่อกี้ให้มันสไลด์น้ำตก นี่น้ำตกตรงเนี้ยเนี่ยน้ำตกอ่ะให้รถมันสไลด์น้ำตก นี่ดิวางตรงนี้ดิเนี่ย ให้มันสไลด์ลงมาตรงเนี้ย น้ำตกโอ้เห็นไหมล่ะ โอ้ รถสไลด์น้ำตกลงมาเลย รถสไลด์ลงมา สไลด์น้ำตกลงมาเลย ว้าว ว้าว โอ้มันจะลงท่อนะรถมันคันเล็ก รถมันคันเล็ก โอ้เป็ดกิ้งดุกดุกลงมาเลย โอ้เป็ดกิ้งดุกดุกลงมาเลย โอ้โหมันจะลงท่อไหมอะ โอ้ไม่ลงดีนะไม่ลงท่อ โอ้ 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 เฮ้ย หมดแล้วเหรอ เก็บขึ้นไปเก็บขึ้นไปเก็บขึ้นไป โอ้โห ระวังมันหลุดลงไปนะลูก เฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เฮ้ย ลูกเป็ดอาบน้ำน้องๆลูกเป็ดอาบน้ำ ลูกเป็ดอาบน้ำอาบน้ำฝน ลูกเป็ดอาบน้ำฝน
สบายมามี โท ไหมคะ
โอ้น้ำเย็นไหมคะ เย็นเนาะเนี่ยโอ้ลูกเป็ดอาบน้ำ เย็น
ไปตัวนู้นไปดิค่ะ บ๊ายบายไปดิค่ะ
บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะ สวัสดีครับ